สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไร เจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานขยันกระตือรือร้นนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ การงานที่ทำแข่งกับเวลานะคะ วิ่งโรคนะคะ สามเหรียญนะคะ การพูดการคุย การติดต่อ การเจรจาการสื่อสารนะคะ วันนี้ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ เขาเรียกว่าคำพูดของคนวันอาทิตย์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ คำพูดเป็นเอกนะคะ การค้าการขายลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ จะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ การเงินไม่ขาดมือนะคะ สิบไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะ ภาระสิ่งต่างๆนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ มากมายนะคะ แต่คนวันอาทิตย์ทำได้ดี บางคนก็เรียกว่าทำงานแข่งกับเวลานะคะ เจ้าชายดาบนะคะ นะ แข่งกับเวลาวิ่งรอกนะคะ จะทำอะไรวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ขอให้ใจเย็น ส่วนใครที่ทำงานประเภท มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนลูกน้องบ่อย ลูกน้องออกกระทันหันก็ได้ หรือบางคนนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ ก็ต้องระวังความใจร้อนนะคะนะ กับเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมทีมอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ขอให้เขาเรียกว่าต้องอย่าใจร้อนนะคะ มีโอกาสมีปัญหานะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ การเดินสะดุดหกล้มของมีคมมีดบาดนะคะ ใครที่ต้องยกของหนักๆนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Magician นะคะ การงานนะคะของคนวันจันทร์ใน ช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนนะคะกำลังอยากจะเขาเรียกว่าอยากเริ่มงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากต่อยอดธุรกิจนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันได้นะคะ สติปัญญาไหวพริบนะคะ ความละเอียดความรอบคอบ ช่วงนี้คนวันจันทร์ทำได้ดีนะคะ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักวิชาการ เป็นนักพูดนะคะ เป็นนักพรีเซนต์นะคะนักงานทางด้านประเภทนี้คุณทำได้ดีนะคะ หรือใครที่ ขายเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ ก็เขาเรียกว่าการเงินดีนะคะ ยิ่งเน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดี เพราะคุณเป็นคนเขาเรียกว่าช่างพูดนะคะ ช่างเจรจานะคะ ช่างพรีเซนต์ตัวเองนะคะ ทำได้ดีนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ การงานมีความมั่นคงนะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่ใครว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะสิบเหรียญนะคะ การค้าการขายนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ ใครบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนด้วยนะคะ ใครที่รอคอยเงินอยู่ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อบ้านใหม่นะคะ การเขาเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ โอ้ยเจ็ดเหรียญดวงดีคนวันจันทร์นะคะนัดการเงินนะคะเขาเรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบทุกวันนะคะคำนวณการเงินละเอียดยิบนะคะ มีเงินเข้ามาให้คำนวณนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานทางด้านบัญชีนะคะ ค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบนะคะ บางคนก็กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ที่ตัวเองหามีรายได้อยู่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนที่ถูกใจนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะหมายเลขหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร สิบถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ความผูกพันนะคะ ในครอบครัวนะคะ แปดถ้วยนะคะ อาหารการกินช่วงนี้คนวันอังคารกินเยอะนะคะนะอุดมสมบูรณ์นะคะ ซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะเขาเรียกว่าความสุขนะคะ บางคนอยู่กับครอบครัวนะคะนะอยู่กับคนเขาเรียกว่าอยู่กับบุตรหลานบริวารอยู่กับคนรักนะคะ มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกัน มีโอกาสเฮฮาปาร์ตี้เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ได้ด้วยนะคะเจ็ดดาบนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะหมดไปกับกิเลสนะคะ หมดไปกับการกินการทานหมดไปกับสิ่งที่อยากจะได้ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าค่อนข้างจะ มีความสุขนะคะส่งไม้เท้านะคะ การมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะ หรือตัวเราเองก็อาจจะต้องมีคนเขาเรียกว่ามีคู่หูมีที่ปรึกษาได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการงานนะคะ บางคนทำงานบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะนะงานทางด้านประเภทออนไลน์นะคะ หรืองานทางด้านประเภทสินค้านำเข้านะคะ ส่งออกพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ คนวันอังคารนะคะ ด้านของ ความรักนะคะ คนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ บางคู่บางคนนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะ บางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ แอบยักยอกเงิน แอบซ่อนเงินนะคะ หรือแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่านะคะ ระวังนะคะ มักจะโดนส่องนะคะนะมีโอกาสโดนจับได้ด้วยนะคะ ต้องต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาผัวพันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้ลาภปากนะคะ โดดเด่นเรื่องลาภปาก เสี่ยงดวงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ เก้าเจ็ดสองนะคะศูนย์เก้าเจ็ดสองนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธแปดดาบนะคะว้าวุ่นสับสนนะคะตกอยู่ในภวังค์นะคะเขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะใครหลายๆคนนะคะเครียดเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะหรือเปล่านะคะเจ้าชายอัศวินดาบนะคะแต่คุณก็พยายามที่จะมุ่งมั่นนะคะอดทนต่อสู้ทุกอย่างต้องรอดทุกอย่างต้องไหวนะคะนะความมุ่งมั่นนะคะสิ่งก็เรียกว่าความอุตสาหะวิริยะของเรานะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันช่วงนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะต้องดูเขาเรียกว่าขับรถต้องอย่าใจร้อนนะคะมีโอกาสซ่อมรถนะคะมีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะหรือนะคะ ต้องดูให้ดีนะคะไฟเขียวไฟแดงการจอดรถอะไรนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสโดนใบสั่งได้นะคะนะโดน โดน จากเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะนะมีโอกาสโดน เขาเรียกว่าเขียนใบสั่งจากตำรวจนะคะต้องระวังนะคะการใช้รถใช้ถนน เจ็ดดาบขอโทษค่ะ The Star นะคะ The Star นะคะมียังใครหลายๆคนก็เรียกว่ายังมีความหวังยังมีความฝันนะคะในสิ่งต่างๆที่เราวางแผนไว้นะคะแต่ยังไงทุกอย่างก็รอดนะคะ The Star ก็เรียกว่าความสุขนะคะความ สมหวังก็จะเกิดขึ้นนะคะมีดวงเดินทางบางคนเครียดๆนะคะอยาก ไปพักผ่อนในสถานที่เย็นๆในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมีโอกาสนะคะที่จะได้เดินทางไปในสถานที่สวยงามนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ เก้าเหรียญนะคะใครเครียดเครียดเรื่องเงินอยู่นะคะไม่ต้องเครียดนะคะคุณก็จะได้รับโชคดีจะได้รับเงินก้อนบางคนเป็นเงินก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะเกี่ยวข้องกับซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะการการเงินนะคะอาจจะมีการ เสียเงินบางส่วนบางคนซ่อมแซมที่อยู่ซ่อมแซมที่อาศัยนะคะทำให้มันดีกว่าเดิมทำให้มันสวยกว่าเดิมบางคนซ่อมรถนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนรถนะคะ แต่งรถนะคะนะก็อาจจะหมดแบบส่วนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมเสริมเติมแต่งนะคะความสวยความงามนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะต้องอย่าเขาเรียกว่าต้องสงบปากสงบคำนะคะบางคนคนวันพุธช่วงนี้นะคะอารมณ์ค่อนข้างจะร้อนนะคะมักจะเอาเรื่องเก่ามาพูดมาคุยนะคะยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะขออยู่คนเดียวสักพักนะคะสำหรับใครบางคนนะคะเรียกว่าเขาเรียกว่าพักอกพักใจนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินซะมากโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขแปดศูนย์ เจ็ดเก้านะคะ แปดศูนย์เจ็ดเก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะจตริกนะคะ ความ เขาเรียกว่าความละเอียดความรอบคอบนะคะใครหลายๆคนนะคะด้านของการงานนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะได้ดีนะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะเกี่ยวข้องกับกรมที่ดินนะคะนะการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะนะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครบางคนจะได้รับเป็นเงินก้อนนะคะนะรับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะอาจจะมี งานใหญ่เข้ามานะคะ เจ้าชายดาบนะคะ จะได้รับข่าวจากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือสิ่งต่างๆนะคะ The Chariot นะคะ การเดินทางนะคะนะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่กำลังทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางก็จะได้รับข่าวดีนะคะ งานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะ ทหารตำรวจผู้พิพากษานะคะ หน่วยงานวิสาหกิจเกี่ยวข้องกับราชการนะคะ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบสูงมากนะคะ แต่คุณทำออกไปได้ดีนะคะ ใครที่มีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเขาเรียกว่าดูแลบุตรหลานบริวารนะคะ อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ หรือใครที่มีลูกน้องนะคะ ที่มีคนอายุเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ อาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะนะหรือเปลี่ยนลูกน้องบ่อย ลูกน้องออกกระทันหันก็ได้ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสถึงขั้นจูงมือกันไปจดทะเบียนนะคะ สมรสก็ได้นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะ บางคนเป็นได้ถึง หน่วยงานราชการ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ รวมทั้ง หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขหนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ คนวันศุกร์ โหคนวันศุกร์เก้าเหรียญนะคะ การเงินนะคะ จะได้รับโชคนะคะ บางคนเป็นเงินได้รับเป็นเงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีลูกค้านะคะ เข้ามาเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามานะคะ ดูแลดีๆนะคะ อาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้ด้วยนะคะ คิงดาบนะคะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนวันศุกร์มีดวงที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ The Magician นะคะ สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะ ใครหลายๆคนกำลังตัดสินใจอยากเริ่มงานใหม่อยากต่อยอดธุรกิจ หรือทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกัน คนวันศุกร์ทำได้ดีนะคะณช่วงนี้สติปัญญาไหวพริบดีนะคะ ความละเอียดความรอบคอบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ เป็นนักพูดนะคะ ใครที่เขาเรียกว่าใครหลายๆคนนะคะ ช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ก็ เน้นการพูดการคุยหน่อยนะคะ ก็จะยิ่งดีนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การงานขยันกระตือรือร้นนะคะ ความรับผิดชอบการงานนะคะ ดีมากนะคะ มีดวงเดินทางนะคะนะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ การพูดการคุยการติดต่อนะคะ ก็จะได้ดีนะคะ ประเภทเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ช่วงนี้นะคะ การค้าการขายการเขาเรียกว่าสินค้านะคะที่ เกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะ ก็จะอาจจะได้รับเงินหรือว่าเขาเรียกว่ายอดออเดอร์ปังๆนะคะ ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะ ยังเป็นความรักที่ประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ ทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ เขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลข เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะโอ้โหคนวันเสาร์ราชินีเหรียญ การเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะคนวันเสาร์จะได้รับ โชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะ นะบางคนได้เป็นเงินก้อนเลยนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีอัศวินดาบนะคะ การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจนะคะนะคำสั่งแบบสายฟ้าแลบนะคะก็เรียกว่าการเดินทางที่ รีบไปรีบกลับก็ได้นะคะบางคนทำงานแข่งกับเวลานะคะช่วงนี้นะคะสิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ บางคนก็เรียกว่า เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะความรักความผูกพันหนึ่งดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างบางคนมีดวงเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ส่วนทางด้านของ การงานนะคะใครที่ว่างงานตกงานนะคะนะเราก็ต้องเขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะนะการเดินทางที่จะเริ่มงานใหม่การเริ่มต้นสมัครงานใหม่นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนรักนะคะกับคนที่ถูกใจนะคะกับคนที่รู้ใจคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึง หน่วย คนในหน่วยงานราชการนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ จาก ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลข มงคลนะคะ หรือว่าเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย ของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ